สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายและกับ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงเด้อ ยังวันนี้ยังอยู่กันอยู่ที่วัดสุวรรณเกษรครับ วัดบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะพี่น้องเด้ออัปเดตอัปเดตห้าโมงแล้ว ตอนนี้ก็ทุกระบบก็เหลือแต่สลิง กับมุมแรงลุงตู่สองอัน เพราะว่าเหลือสลิงเพราะอย่างเพราะว่ามื้อนี้ รถบัสหัวหน้าสุก ทีมงานหัวหน้าสุกเสียคันหนึ่งครับหมอหมอน้ำแตกมันฮ้อนหลายครับ มื้อนี้ฮ้อนคักครับ ก็เลยได้จอดซ่อม หากนมาฮ้อนเมื่อกี้มาฮ้อนเมื่อกี้กับผู้ดีก็ลงมากอะ เพิ่นก็ จอดรถจะเรื่อยแล้วตอนนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดสลิงต่อแล้วครับพี่น้องตอนนี้ห้าโมงครับ อัปเดตอัปเดตอัปเดต เสื้อสาดกะ เริ่มเต็มเริ่มหลายแล้วครับพี่น้องตอนนี้ครับ ทยอยมากก็มี ส่วนมากช่วงนี้เขากำลังแห่พระเวทอยู่ครับตอนนี้ครับ แห่พระเวทอ้อมวัดอยู่หลังจากแห่พระเวทอ้อมวัดแล้วพุ่นล่ะ เพิ่นก็สิมา ปูเสื้อปูสาดโอ้มื้อนี้รู้สึกว่าสนามกว้างกว้างแห้งอยู่ครับพี่น้อง อลังการอยู่ครับร้านค้าร้านขายก็หลายครับมื้อนี้ สุดลูกหูลูกตาเฉพาะทางในครับทางนอกก็มีอีกเลยพี่น้อง ร้านค้าตั้งฮอดหลังทางหลังเวทีผมมีหม่องตั้งครับยาวฮอดหลังเวทีครับ ผมมีหม่องแม่ค้าแม่ขายก็อยากมาขายครับทางนอกก็เต็มอยู่หน้าว่าก็มีแต่ร้านค้าครับ สุดยอดสุดยอด นะ ส่วนแผนก สังกะสีกับ อ้อม รั้วอ้อมหัวไม่ซิดแล้วมันครับ หลังเวทีก็ถือว่ารู้สึกว่ากว้างใหญ่ดีครับ เต้นกลางได้ทุกเต้นครับมันเนี่ยไม่ต้องแย่งพื้นที่กันครับ หนองน้ำหนองในก็มีเพียบ ปีกายเห็นมันบอกว่าบอยสิริชัยก็มาแสดงอยู่ครับวัดนี้ครับ ปีนี้สาวน้อย คืนคือคืนคือคืน สวัสดีครับป้าพูนครับ กลับบ้านจะบ่ครับมื่อนี้นะเมื่อวานนี่ครับ
ก็ ครับอยู่
ครับอยู่บ่ <laughs> อยู่เป็นบางส่วนบ่ครับ
ไปก่อน
อยู่เป็นบางส่วนเหมือนว่ากลับมากันหมด ทีมงาน
เหลือแต่พ่อใหญ่อ้วน
โอ้พระเจ้าอ้วนเฝ้าผู้เดียวโอ้โห สุดยอดครับพระเจ้าอ้วนอยี่แสแล้วก็เฝ้าตลอดนะอยี่โดมแล้วก็เฝ้าอยี่โดม ครับ แผนกสลิงเนี่ยกำลังเริ่ม อีกบ่เกินจักสามสิบกว่านาทีก็คือสิแล้วแล้วหัวหน้าสุกไว้อยู่ในสลิงครับ พอหัวหน้าสุกเฮ็ดสลิงแล้วก็ ลุงตู่ก็สิมาเอามุมแมลงสองตัวที่ขึ้นกันแล้วจบ เจ๊ก่อนเก็บรายละเอียดต่างๆครับ แผนกจอกันแล้วมาแล้ว ทุกระบบเหลือแต่เทสระบบเสียงครับผมครับ มือมีทีมงานไปใส่ครับปา
ฮะ
มือมีทีมงานไปใส่ครับนี่
เข้างานเลย
พอหูบ่ ฮะ
เข้างานเลย
ไปใส่ครับมือเนี่ยเห็นเขาเขียนว่าปลาช่วยแต่ว่าไม่รู้จักว่าไปใส่ครับ
เอาจากเรือไป
บ่
รู้แต่ว่า ยี่สิบเอ็ดอยู่บ้านสางแก้ว
อยู่บ้านฟางอ่ะ แต่ว่ามืออื่นเนี่ยเห็นเขาบอกว่างานป่าช่วยแต่ไม่ได้เขียนว่าเปลี่ยนสายนะมันสิมีบ่มืออื่นครับ
มีดอก
ไม่มีเนาะ
คันเขาเจ้าว่าท่านได้ confirm
ครับคันมีบ่มีจังไดก็ถ้าเบิ่งเฟซบอสโจมันสิลงจังรายงานให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเด้อ ฮู้แต่ว่าเป็นงานป่าช่วยแต่บ่ฮู้จักหม้องลงว่าสิไปลงไสครับ เดี๋ยวเพิ่นลงคิวงานก่อนจังสิ อ่าเอามารายงานให้พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงครับผู้ใดฮู้จักก็บอกเลยนะครับพี่น้อง อ่าขอบคุณป่าคุณหลายครับ ครับผม แผนกกองก็กำลัง ตั้งกองตั้งแกง <laughs> แผนกไฟก็ติด จดจัดฟาดบึ้ม โอ้บังไฟน้อยๆนี่ก็ขึ้นดีๆครับพี่น้องจิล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 ิตัวนี้กัน สุดยอดเลยครับนะครับเขาห้องไว้อย่างกับบังกะแตบ่ครับบังกะแต เป็นจังไงเนาะคุณอา แล้วระบรถนะครับ
รถแล้วล่ะครับแต่ว่าเห็นสร้างสร้างเสียผู้หนึ่ง
สร้างไปใส่
สร้างดมไปหอมอยู่
โอ้
หาย หายทางไหนวะเนี่ย
เสียจะมองไหนเอาครับใกล้สิฮอดมองแล้วบ่
มาเรียนน้ำมาช่วยจอดถ่ายอยู่โนนสะอาด
โอ้
พอเลยหลุดโนนสะอาดมาแล้วนี่ก็จันก้อน
อันที่ว่ารถเสียได้ไหมเสียอยู่โนนสะอาดบ่
ว้าเสียอยู่บ้านเขาครับ
โอ้
หมอน้ำหัวเฮ็ดแล้วแล้ว
เลยจวดจาดมาครับผมครับผม
หมอน้ำหัวถอดหมอน้ำไป
ฮ้อนเลยนี่ไม่ได้ฮ้อนค่ากันเลยตั้งพิธีก็ฮ้อนฮ้อนเลยปู๊ย
ขี่มาตะบัวใหญ่มามาหอดบ้านพัก
อืม
บ้านนี้มาหอดบ้านพัก หมอน้ำมัน อ่ามันสีออกจากปีกมัน
โอ้
ก็เลยพากันถอด
ครับครับ
ถอดไปเชื่อม ไปนั่นแล้วเรียบร้อยแล้ว ปะเรียบร้อยใส่เรียบร้อยมาเอาอยู่คุณมั่น เตรียมกลัวมาห้องมา
ป้าก็ถือว่าไวอยู่
ไปครับ ก็ถอดบางสี่โมงเช้าได้สองชั่วโมงครับ
ใครอยู่
คือถอดสี่โมงยี่สิบนาทีถอดหม้อน้ำออก
ครับ
ครับเขาลั่น เขาลั่นก็พากัน
ไว้ใจได้ครับหัวหน้าสุข
กลับมาประกอบกันเองประกอบแล้วก็เรียบร้อยครับพากัน
ครับ
เดินน้ำมันเดินทางเลยครับ
อืม
ออกจากคุณมากอะบ่าย บ่ายโมง
ครับ ลุงลุงตู่กับฮอดนี่กับบ่ายโมงพอดีครับ
ครับออกจากคุณบ่ายโมงครับ
แสดงว่าถ้าพูดมา
มาฮอด เมื่อสักครู่ครับประมาณสี่โมงกว่าเนาะ
ครับ
ครับ
นะ ท่านท่านมาเลยครับจะได้กับท่าน
มาเฮ็ดงานนี่พี่น้องตามหน้าที่ครับ
ครับ ตามหน้าที่
ที่เราไม่เคย มีความรับผิดชอบครับ
ครับ
หน้าที่คือหน้าที่
แม่นแม่น
แต่ว่าคนหนึ่งมามากกับเห็ดสองคนขาที่เอา เอาอย่างหายหนึ่งครับแต่ว่าลงไปทางไหนบุหุ่นแม่นบ่หุ่น
นะ
แม่นบ่หลุดมาแม่นบ่
โอ้รถหลงทางกันมาดิ บ่ได้ออกบ่ได้ออกมาพร้อมกันบ่
มาพร้อมกันล่ะแต่เรียนน้ำกันมาบัดนี้ พอมาจอดอยู่โน่นสะอาด พอมาโน่นสะอาดแล้วบัดนี้หมูนี่เลยเรียนก่อน
อ่า
รถเล่าคมหอนมันขึ้น
โอ้
รถน้ำมันเลี้ยวบ่ได้บัดนี้เลี้ยนเลี้ยนกันมาแล้วเราจากทางเขาบ่แล้ว รถแล้วตอนนั้นมันบ่แม่นบ่มันรถบัสบ่
แม่นบ่ล่ะบ่แม่น คันแม่นมันละคันสูงๆหรอกมันบ่แม่น คือบ่โทรหาสาระบ่โทรหาสาระฮู้จักหม่องนี่บ่
จะ
เอา
ผมบ่พกโทรศัพท์ครับ
โอ้
ถือโทรศัพท์ครับ
เอา
ธุรกิจบ่หลายนะถือโทรศัพท์บ่ได้
<laughs> ก็คือเนาะ
ถือโทรศัพท์เรามัน มันแม่นถือโทรศัพท์เราธุรกิจมันหลายไม่บ่ถือ
นะครับ มองรถสิบล้อนะก็มอง ปองปองกระโดดเลยครับพี่น้อง สิมีแม่อัดมีของอย่างสัมภาระหลายๆนี่ มองนี่สิได้แล้วตำลังมูว่าสิได้เอาของออกแล้วก็บัดนี้เพิ่นเอาออกเบิดแล้วก็เพิ่นสิปิดไม่อัดลง อันนี้เทิงรถสิบล้อได้พี่น้องรถสิบล้อได้ครับ ขบวนแห่กำลังแห่รอบที่สามแล้วครับนะครับ ขบวนแห่แห่อ้อมโบสถ์โอ้โบสถ์เป็นกงามสีทองอาราม เหลื่อมยุบๆครับพี่น้องสมกับว่าบ้านเหลื่อมนี่ดีครับเหลื่อม โอ้ศาสตร์หลายแหละห่างจาก บ้านเชียงยืนที่ว่าไปล่ำเมื่อกี้เนี่ยประมาณฮอดจะบ่สิบโลประมาณสิบโลพี่น้องจากมองนี่ไปนะครับ ก็ถือว่าบ่ไกลนะครับ เมื่อนี้ก็คือสิคนคือสิหลายคือเก่านะครับ <coughs> เอฟ ซี แฟนครับอุดรมักมวนครับสอดแจ้งจ้างปังคือเก่าแล้วครับเนี่ยครับ ฮะ ตามมาครับ ขึ้นมาได้สปอเฮ็ดไปที่ได้ประจำรับขึ้นมาบ่ได้ได้พี่น้องไอ้นี่ <laughs> ยำรับก็ให้พระเอกมารับนางเอกมารับแดนเซอร์ขึ้นครับ แผนกขนแผนกคอสตูมกำลัง ทยอยเอาของลงครับ เต้นมือไม่ต้องห่วงครับนี่มองกลางหลายเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ หน้าที่ไผหน้าที่มั่นนะครับพี่น้องถึงเวลาแล้วก็ เฮ็ดไปเฮ็ดมันไปไปสวัสดีครับอาจารย์นิ่งนอง <laughs> เดี๋ยวเราเขาห้องแต่อาจารย์นิ่งนองห้องอาจารย์นิ่งนองเขา
ครับ แม่นเมื่อเอิญนิ่งนองก็เอิญรถเขาแล้วว่าจะเงินง่าย
<laughs>
ถึงเกินห้าไปแล้วมันแล้วให้ไปตั้งของกัน
ครับผมโอ้มันในห้อนคักครับมันในห้อนลายครับมันครับ
เดี๋ยวไปยืมจะเข้าเนี่ย
ปัง <laughs> เออพี่น้อง มันนี่เต้นเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ไหมครับ กั้นทราบลาบเออคือมีเต้นเก๋สะพัดตาเสียงใสแสดงว่ามันนี่มาได้เนี่ย หลังจากที่ไม่ได้มาสองมือนะมาไหมเนี่ย เขาโทรเขาโทรบอกบ่ เขาโทรบอกบ่
ครับเห็นโพสต์อยู่ว่ามาอยู่
โอ้ หลังจากไม่ได้มาสองวันวันนี้มาครับพี่
ไฟ
<laughs> โอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับเต็นท์มันงามครับห้องน้ำอยู่ข้างหลังครับพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดบ่ได้มาก็เบิ่งนำลุงตู่นี่นะครับพี่น้องนี่ หน้าเวทีหลังเวทีเป็นจังไดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับทางนี้ก็สิเป็นโรงครัวครับ
บอสมานอนอยู่ก่อนแต่ว่าระหว่างก็สิได้นอนก็คือเจ้ามาแล้วจังได้นอน
กล้องมาแล้วห้ากล้องรวมกันไปเลยจ้านี่ อาจจะเอาช่องใคร
ทำอะไรอยู่ทำอะไรกินเลย
ลุงตู่มาเร็ว
ลุงตู่ทำคลิปลุงตู่ทำคลิป ลุงตู่ทำคลิปในไลฟ์สด
โดนแฟน
จ้าพี่น้อง
ผีหลอกมาแล้ว
อะไรเอ็นไก่เอ็นไก่นะครับ ของคุยเอนะ
ไก่ลุงตู่เดี๋ยวรอเดี๋ยวจะคุยทำให้ทอดให้กินนะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับ
รถจอดเอามา ของนักแสดง จนเห็นรถจอดเอา
ลงทาง <laughs> ทำอะไรกินแม่บุญวันนี้
ว่ากับอีเอฟ
วันนี้ทำป่นปลาจ้ะ
ฮะอะไรนะ
ป่นปลา
อะไรนะ
ป่นปลา
โอ้ป่นปลา
คือน้ำพริกค่ะ
โอ้น้ำพริก
ค่ะค่ะ
โอ
พริกป้ลาร้า
โอ้ พูดไทยคือแล้วแม่บุญดี
พริกปลาร้าค่ะ
<laughs> แสดงว่าอยู่ไทยโดนได้นี่
ค่ะอยู่ไทยโดนค่ะ
<laughs> ที่นี่มีแต่ทีมยูทูบเบอร์ครับพี่น้องส่วนมากสิไลฟ์สดลงตู้ถ่ายคลิปได้ไหมครับ เอา โอเคครับ ขอบคุญขอบคุณ
ใกล้ความจริงแล้วใกล้ได้กิน
สวัสดีอาจารย์สุขุม
สวัสดีครับ
ไปไปตามมาพี่น้อง โอ้คันนี้มาสุดท้ายหมู่เลยครับ รถบัสเพราะว่าเพิ่นว่าขี่ไว้บ่ได้ความร้อนมันขึ้นมันมื้อนี้แปลกเลยพี่น้องฮ้อนแห้งแห้งมื้อนี้ครับ ยอมรับว่าร้อนแห้งกว่าบรรดาที่เคยออกงานมาแบบมื้อนี้เป็นมื้อที่ร้อนคักอีหลีครับมื้อนี้ครับบ่ฮู้จักว่าจักองศาครับ บ่ได้เบิ่งนะช่วงที่เฮ็ดงานนะครับ ฮู้แต่ว่า โอ้ร้อนกว่า ทุกๆมื้อที่ผ่านมาครับ นี่นะครับเตียงซับลาบอยู่ เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดเข้ามาหลังเวทีก็จะเห็นผู้ใดก็ติดป้ายอยู่ตามนี่นะครับเบิ่งเอาครับ แล้วก็เกสพัตตาเสียงใส ส่วน ทางพุ่นกะแม่สุภาพกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์แอนอรดีครับเต็นท์ใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์พระเอกโบ้พระเอกวัดพระเอกเข็มครับข้างหลังครับ อันนี้พระเอกยังอันนี้ พระเอกยังอันนี้ มาใหม่บ่ พระเอกออยออยสิ <laughs> เอาโอเคแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดนะครับขอบคุณขอบคุณอะไรครับที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อคือเก่าครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องตูเป็นกำลังใจนะครับเด้อเอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ